สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนที่เราต้มถั่วดำไว้นะคะ วันนี้เรามาทำเป็นโจ๊กข้าวโอ๊ตใส่ถั่วดำนะคะ ถั่วดำมีประโยชน์นะคะ คือบำรุงไตแล้วก็ช่วยขับล้างสารพิษในร่างกายเราได้มากถึง 10 เท่าเลยนะคะ รับประทานได้ทุกวันเลยนะคะนำถั่วดำที่ต้มสุกแล้วนี่นะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนดูวิธีทำต้มถั่วดำแบบง่ายๆได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำใส่โจ๊กข้าวโอ๊ตค่ะ วันนี้เราใช้ข้าวโอ๊ตเป็นแบบเมล็ดเต็มนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคำอธิบายนะคะ ข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดก็จะมีประโยชน์มีไฟเบอร์สูง แล้วก็มีประโยชน์ต่างๆมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ไว้ที่ช่องคำอธิบายค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดประมาณสัก 1-2 รอบนะคะ ล้างเอาฝุ่นออก หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำให้ท่วม แล้วก็ต้มจนสุกเปื่อยดีเลยนะคะ ต้มให้ข้าวโอ๊ตเปื่อยๆเลยนะคะ จะได้ย่อยง่าย หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นข้าวโอ๊ตแบบโรลโอ๊ตหรือว่าข้าวโอ๊ตแบบแผ่นมาต้มก็ได้นะคะ ได้ประโยชน์เหมือนกัน แล้วก็ต้มสุกง่ายกว่าด้วยค่ะ เมื่อต้มสุกเปื่อยดีแล้วก็ใส่ถั่วดำปริมาณ 1 ถ้วยนะคะ หรือตามแต่ปริมาณที่เพื่อนๆจะใส่ได้เลยนะคะ เป็นถั่วดำที่ต้มสุกแล้ว แล้วก็ใส่ลงไปในโจ๊กข้าวโอ๊ต มันก็จะทำให้ถั่วดำของเรานุ่มเปื่อยง่ายขึ้น แล้วก็รับประทานอร่อยขึ้นค่ะ ต้มให้สุกเรียบร้อยดีเลยนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะใส่ ส่วนผสมต่างๆตามที่ชอบเลยนะคะ วันนี้เราจะใส่เป็นแครอทหั่นฝอยนะคะ แครอทอันนี้ก็คือเหลือมาจากสลัดรอบที่แล้วนะคะ ทุกคน เพื่อนๆจะทำเป็นเมนูล้างตู้เย็นก็ได้นะคะ มีเห็ดมีผักอะไรเหลือๆก็สามารถนำมาใส่โจ๊กข้าวโอ๊ตได้ค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมกินกับซอสนะคะ หรือว่าใครจะใส่ไข่ต้มเพิ่มก็ได้นะคะ ใส่ไข่ต้มโรยด้วยสาหร่ายปรุงรสอะไรแบบนี้ก็ create ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพทำแบบง่ายๆนะคะ กินโจ๊กในมื้อเช้าก็จะทำให้ร่างกายเราย่อยได้ดีนะคะ แล้วก็มีพลังค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ในการทำเมนูอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ